สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกาถึง 21 ธันวานะคะ เป็นการดูดวงความรักประจำเดือนเมษายน 2562 นะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมแบบตะวันตกนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำแนะนำติชมนะคะ อยากให้เพื่อนๆฟังคำทำนายเพื่อเป็นแนวทางหรือเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มาดูกันว่าในเดือนเมษายนนี้นะคะไพ่มีอะไรจะแนะนำชาวราศีธนูบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกได้2ไม้นะคะ อัศวินถือถ้วย The Death 6ไม้9เหรียญ The Emperor 3ดาบนะคะ2ดาบ 5ไม้ และ อัศวิน ถือเหรียญนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เหมือนตอนนี้ ชาวราศีธนูนะคะ รู้สึกว่าแบ่งรับแบ่งสู้อยู่ เพราะว่าอะไรนะคะ หนึ่งเลยก็มีชาว กรกฎ มีนพิจิกนะคะ อัศวินถือถ้วยกรกฎมีนพิจิก แล้วยังไงเอ่ยนะคะ The Death นะคะ บางท่าน อาจจะเพิ่ง กำลังจบกับความรักนะคะ อาจจะจบกับชาว กรกฎมีนพิจิกมาก็ได้นะคะ ไพ่ใบต่อมา6ไม้นะคะ ในอดีต ไพ่ตำแหน่งอดีตคนรักของคุณนะคะ ตอนนี้เขาได้6ไม้ นั่นก็แสดงว่า เขาก็ ดูมีความสุขดีนะคะ ตอนนี้เหมือนเขารู้สึกว่าเขาได้ชัยชนะอยู่นะ เขารู้สึกว่า เขาเอาชนะคุณได้นะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่านะคะ ตอนนี้เขา ไปมีความสุขอยู่กับอีกคนหนึ่งนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ นะ ไพ่ใบต่อมา 9เหรียญนะคะ แม้ว่ามันจะจบไปแล้วบางท่านเนาะ ต้องบอกก่อนว่า ถ้าใครมีความรักที่ดีอยู่แล้ว ฟังผ่านๆหรือฟังเพื่อความบันเทิงพอนะคะ เพราะว่าบางท่านอาจจะได้ยินคำว่า The Death แล้วก็กลัวว่า มันเป็นการจบนะคะ แต่ก็ต้อง ดูจนจบคลิปเนาะ เพราะว่า ความหมายมันอาจจะไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น แล้วก็มันอาจจะตรงกับเราบ้างหรือไม่ตรงกับเราบ้างแบบนี้นะคะ ทีนี้ต่อ9เหรียญนะคะ ในตอนนี้ นะคะ ถึงแม้ว่าบางท่านเนี่ย มีแฟนเราก็ตาม หรือว่าอาจจะเพิ่ง จบ ไปแล้วก็ตามนะคะ คุณก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ คุณ ไม่จำเป็นต้องทำตัวให้ ดูไร้ค่าดูแย่ นะคะ คุณมีคุณค่านะคะ คุณสามารถแต่งตัวสวยๆเพื่อรอ คนใหม่ๆนะคะ บอกเลยว่า ตอนนี้แจกบัตรคิวเลยดีกว่านะคะ เพราะว่า เดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่านะ มีหนุ่มๆรอคิวอยู่ตรึมนะคะ ณเวลานี้นะคะ ณเวลานี้คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปทุกข์ใจอะไรนะคะ อะไรที่มันจบแล้วเราก็รอการเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆจะดีกว่านะคะ ไพ่ใบต่อมา มี The Emperor The Emperor ก็คือชาว ราศีเมษนะคะ 2 อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ 3 อาจจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจนักการเมืองนะคะ คนมียศมีสีนะคะ จะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณ หลังจากที่คุณได้ล้างลากับใครสักคนไป หรือเพิ่งล้างลา หรือว่า เขาก็เป็นอีกคนหนึ่งอะที่อยู่ในใจของคุณนะคะ หรือก็อาจจะเป็นคนที่คุณเพิ่งรู้จักนะคะ หรือรู้จักมานานแล้วนะคะ แต่เขาจะเข้ามาในช่วงเดือนเมษายนนี้แหละนะคะ คุณจะ รับรู้ได้นะคะ ไพ่ใบต่อมา3ดาบยังไงเอ่ยนะคะ ในเมื่อ The Emperor เข้ามาเนี่ย ทีนี้เขาไม่ใช่คนที่ธรรมดาซะด้วย เขาเป็นคนที่ใครๆก็ต้องการ เขาเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ดูโรแมนติกนะคะ แต่ว่า ด้วย ยศตำแหน่งอะไรของเขานะคะ หรือว่าบุคลิกอะไรของเขานะคะ ความเป็นผู้ใหญ่ ความ น่าเชื่อถือนะคะ ทำให้คุณไปหลงรักเขาโดยไม่รู้ตัวก็ได้ นะคะ ทีนี้ มันมี3ดาบ นั่นก็แสดงว่า ใครสักคนหนึ่งอะนะ มีเจ้าของอยู่แล้ว อาจจะเป็น The Emperor เนี่ย เขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือว่าตัวคุณอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ มันเป็นเรื่องราวของ ตัวเลือกมากกว่า1คนนะคะ รักสามเศร้าเราสามคนนะคะ 3ดาบมันมีคนนึงนั่งเจ็บปวดอยู่ตรงนี้นะคะ คนหนึ่งดูสุขสบายมากนะคะ ชิลๆนะคะ ยืนตัดแต่งดอกกุหลาบอยู่แบบนี้นะคะ ส่วนอีกคนหนึ่งนี่ก็ เจอมีดฟันดอกกุหลาบกระจัดกระจายนะคะ นั่งร้องไห้ดูสภาพค่อนข้างที่จะแย่เลยทีเดียว นะคะ ก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นแฟนของเขาหรือเปล่า คุณไปทำให้แฟนของเขาเจ็บปวดหรือเปล่านะคะ ก็ต้องดูว่าเขามีครอบครัวมีคนรักแล้วหรือยังนะคะ ไพ่ใบต่อมา2ดาบนะคะ อารมณ์เดียวกับ2ไม้นะคะเหมือนกับว่า มีตัวเลือกเข้ามานะมีตัวเลือกเข้ามาอาจจะเป็นชาว กรกฎมีนพิจิกหรือ ชาวราศีเมษนะคะหรือชาวต่างชาตินะคะหรือ ข้าราชการทหารตำรวจเนี่ยตอนนี้คุณก็เลยรู้สึกว่า คุณเลือกไม่ได้นะคะ2ไม้ไอ้คนที่ คุณ บางครั้งนะคนที่คุณชอบเขาอาจจะไม่ชอบคุณนะคะหรือว่า คนที่คุณไม่ชอบดันกลับมาชอบคุณคุณก็เลยต้อง ยกไม้กันแบบนี้นะคะแบบว่าแบ่งรับแบ่งสู้แล้วก็บางครั้งก็ไม่อยากจะเลือกใครนะคะบางครั้งก็อยากจะ อยู่คนเดียวคุณก็รู้สึกว่าบางครั้งการที่คุณอยู่คนเดียวเนี่ยคุณมีความสุขอยู่แล้วนะคะ แต่ทีนี้ <coughs> มันมี3ดาบนั่นก็ บางครั้งเราก็แพ้ใจตัวเองที่ มันเป็นการบางครั้งเราไปรักเขาแล้วเราไม่รู้ตัวไง นะคะเราไม่รู้ตัวว่าเราไปรัก The Emperor เข้าเสียแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มารู้ตัวอีกทีก็ ถอยไม่ได้ละนะคะมันเลือกไม่ได้นะคะเหมือนกับบางครั้งมันก็ เจ็บปวดนะคะนี่ค่ะนั่งเจ็บปวดนั่งถือดาบนะคะ เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะแย่ทีเดียว ไพ่ใบต่อมานะคะ5ไม้5ไม้มาย้ำเตือนว่ามันเป็นสถานการณ์ที่คุณรู้สึก แบกรับภาระหนักมากเลยหนักอกหนักใจนะคะมีคนมากมายรายล้อม การที่ต้องมีปากมีเสียงการที่ต้อง คอยตอบคำถาม นะคะมันมีเรื่องราวมากมายที่ รอให้คุณจัดการนะคะแล้วก็ ดูว่ามันจะต้องใช้เวลาพอสมควรกว่าจะจัดการเรื่องราวต่างๆได้นะคะก็ขอให้ใช้สติใช้ สมาธินะคะวางแผนไปทีละขั้นละตอนนะคะว่าจะจัดการอะไรก่อน ไพ่ใบต่อมานะ อัศวินถือเหรียญนะคะ อย่างที่บอกว่า ก็เพราะว่ามันในเดือนนี้มันมี คนเข้ามาหาคุณมากมายนะคะเขาอาจจะรู้ว่า คุณได้จบกับคนเก่าไปแล้วนะคะเขาจึงคิดว่าเขาว่ามีโอกาสที่จะ ได้ใจของคุณไปครองเขาก็เลยลอง เสี่ยง เข้ามาจีบคุณดูนะคะเห็นไหมคะว่ามีคนมากมายเข้ามา ทีนี้ไพ่ใบสรุปเมื่อดูเหมือนว่าคุณเนี่ยจะ เลือกกับ ชาวธาตุดินนะคะก็ได้แก่พฤษภกันมังกรนะคะ ทีนี้ ไพ่มาจบอยู่ตรงนี้นั่นก็แสดงว่า ยังไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเลือกใครนะคะ อาจจะเป็น นะคะ เพราะว่า ในเดือนนี้รู้สึกว่าเสน่ห์แรงเหลือเกินนะคะ มีทั้งกรกฎมีนพิจิกนะคะมีทั้ง เมษหรือว่าข้าราชการทหารตำรวจนะคะ แล้วก็มีทั้งพฤษภกันมังกรนะคะทีนี้ เรื่องราว ลองกลับกันอาจจะเป็น เราหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะทีนี้ อยากให้เพื่อนๆเล่าให้ฟังบ้างนะเล่าให้ฟังใต้คลิปหน่อยว่าสถานการณ์ความรักมันเป็นยังไงเอ่ยทำไมมีคนมากมายแล้ว ใครเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องบางเรื่องบางครั้งความทุกข์เราไม่สามารถที่จะอธิบายเราไม่สามารถที่จะเล่าให้คนอื่นฟังได้นะคะมาระบายที่ใต้คลิป ของแม่หมอก็ได้นะคะยินดีรับฟังทุกความคิดเห็น นะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ มีความคิดที่จะตัดสินใจเลิกลานะคะเพราะว่าอะไรเอ่ยมันมีความขัดแย้งมันมีคนมากมายแล้วก็มันอยู่ในช่วงเวลาที่จะตัดสินใจ บางท่านตัดสินใจได้บางท่านตัดสินใจไม่ได้นะคะบางท่านตัดสินใจอยู่คนเดียวแล้วก็รู้สึกว่าฉันก็มีความสุขดี บางท่านรู้สึกว่าฉันรักไปแล้วฉันถอนใจยากเหลือเกินมันมีความเจ็บปวดฉันก็ไม่รู้จะเลือกทางไหนดีก็ในใจก็มีอยู่แต่เขานะคะแล้วก็บางครั้งเขาคนนั้นสามารถช่วย support อะไรหลายๆอย่างได้นะคะมันก็เป็นสถานการณ์ที่มันพูดยากนะคะ ก็เข้าใจนะคะว่าแต่ละคนมีความรักที่หลากหลายมีความรักที่ไม่เหมือนกันนะคะ อยากให้เพื่อนๆก็สถานการณ์นั้นในเดือนนี้เนาะก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปหน่อยนะคะสิ่งใดฟังแล้วดีเก็บเอาไว้สิ่งใดฟังแล้วไม่ดีปล่อยผ่านไปนะคะสุดท้าย เราคือผู้เลือกทางเดินชีวิตของตัวเองนะคะ ก็ ขอให้ชาวราศีธนูโชคดีนะคะไว้พบเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ